เปิดประวัติแท้จริงพระอัครมเหสีในสมเด็จพระเจ้าท้ายสระเรียกว่าเนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นสำหรับละครพรหมลิขิตที่ตอนนี้หลายคนกำลังลุ้นว่าพุดตานกับ พ่อฤทธิ์จะรู้หัวใจตัวเองเมื่อไร นอกจากนี้เรื่องราวของพระเจ้าท้ายสระก็เป็นที่น่าสนใจ โดยเฉพาะฉากขึ้นครองราชย์ข้างๆพระวรกายมีพระอัครมเหสีประทับอยู่เคียงข้าง โดยจากข้อมูลของพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับพันจันทนุมาตรเจิมระบุว่าพระอัครมเหสี ในสมเด็จพระเจ้าท้ายสระคือกรมหลวงราชานุรักษ์กรมหลวงประชานุรักษ์หรือกรมหลวงประชาบดี กรมหลวงราชานุรักษ์มีพระนามเดิมว่าเจ้าฟ้าทองสุขคำให้การชาวกรุงเก่าหรือเจ้าท้าวทองสุข คำให้การขุนหลวงหาวัดไม่ปรากฏข้อมูลว่าผู้ใดเป็นพระชนกชนนีมีเพียงคำให้การชาวกรุงเก่าที่ระบุเพียงว่าพระองค์เป็นพระอัครชายาเดิมในเจ้าฟ้าสุรินทรกุมารตั้งแต่ยังเป็นพระมหาอุปราช เมื่อเจ้าฟ้าสุรินทรกุมารเสวยราชทรงพระนามว่าสมเด็จพระภูมินทราธิราชจึงตั้งเจ้าฟ้าทองสุขขึ้นเป็นกรมหลวงราชานุรักษ์พระอัครมเหสีในคำให้การชาวกรุงเก่าและคำให้การขุนหลวงหาวัดระบุตรงกันว่าพระองค์มีพระราชโอรสธิดา6พระองค์ ได้แก่เจ้าฟ้าหญิงเทพเจ้าฟ้าหญิงปทุมมาประทุมเจ้าฟ้าชายนรินทร์นแรนเจ้าฟ้าชายอภัยเจ้าฟ้าชายปรเมศปรเมศนอกจากนี้สมเด็จพระเจ้าท้ายสระยังมีพระอัครมเหสีอีกพระองค์คือ พระองค์เจ้าทับทิมเจ้าติ่งหรือออกพระนามว่าเจ้าครอกจันทบูรณ์เป็นพระราชธิดาในสมเด็จพระสรรเพชญที่8พระเจ้าเสือ สมเด็จพระเจ้าท้ายสระเป็นพระเชษฐาต่างพระมารดาแต่ไม่ปรากฏพระนามพระราชโอรสธิดาด้วยกัน พระองค์เจ้าทับทิมมีพระชนชีพยาวนานจนถึงการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง พระองค์เสด็จลี้ภัยไปเมืองจันทบุรีและได้รับการอนุเคราะห์จากสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีและประทับอยู่ในราชสำนักธนบุรี